อย่างที่หญิงได้บอกไปนะคะหญิงมาที่เนี่ยปีนี้น่าจะเป็นปีที่4แล้วนะซึ่งหญิงเองเนี่ยไม่ใช่คนอ่างทองไม่ได้เรียนที่นี่ ถ้าเรียกความเกี่ยวข้องความสัมพันธ์นี่ แทบเป็นศูนย์เลยนะคะแต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมเราถึงได้มาทำบุญที่นี่ได้มามอบ โต๊ะได้มามอบทุนการศึกษาได้มาทำพระป่าที่นี่ หรืออาจจะเป็นเพราะ สิ่งนี้ ที่เนี่ยก็คือหญิงเห็นมีรูปของท่านนะคะประดิษฐานอยู่ที่นี่เนาะก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นขวัญและกำลังใจของชาวบ้านนะที่นี่ก็เลยมาประดิษฐานไว้ที่วัด ที่นี่แห่งนี้นะคะ มาขอพรท่านค่ะ ท่านตามความเชื่อของหญิงนะคะการ หญิงเนี่ยเป็นคนที่รักเทิดทูนพระเจ้าตากสินอยู่แล้วเนาะเนื่องด้วย สิ่งที่ท่านได้ทำได้มอบให้กับแผ่นดินลูกหลานนะคะและอีกในหนึ่งเนี่ย การที่หญิงได้บูชาพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมเฉียบคมวางเกมในการที่จะออกรบเนี่ยนะคะมองการไกลมากถ้าพูดง่ายๆคือฉลาดหลักแหลม นะคะถ้าเราได้ขอพรท่านนะคะอะไรที่เราคิดที่เราหวังบางอย่างเนี่ยมันยากเกินไปมันเกินสติปัญญาของหญิงไปนะคะหญิงก็จะมาขอพรท่านให้หญิงเนี่ยมีความคิดที่ทะลุปุโป่งได้มองอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นความผิดพลาดในชีวิตเรามันก็จะน้อยลงตามความเชื่อของหญิงนะคะขึ้นมาเนาะก็อาจจะไม่ค่อยได้มี คนมากราบไหว้สักเท่าไหร่นะคะก็อาจจะได้เนาะทั้งฝุ่นทั้งอะไร ทั้งต้นไม้ที่ปลิวมา วันนี้นะคะเราก็มี FC มาหลายๆท่านเดี๋ยวจะช่วยกันนะ อานิสงส์นะคะอานิสงส์ ในการทำความสะอาด โบสถ์วัดวาอารามหรือสถานที่สาธารณะก็ดีนะคะอานิสงส์ตรงนี้ค่ะเรามีความเชื่อว่า ถ้าได้ทำนะคะเพื่อสาธารณประโยชน์นะคะเป็นสาธารณกุศลนะคะก็จะช่วยบรรเทาคลายทุกข์ในชีวิตของผู้นั้นนะคะอะไรที่มันไม่ดีที่เป็นสิ่งตกค้างอยู่ในจิตใจและร่างกายนะคะด้วยความเชื่อค่ะมันก็จะถูกขจัดปัดเป่าออกไปแล้วก็เบาบางลงนะคะ
นะครับขนมจีนนะครับ เส้นหมี่นะครับพร้อมทั้ง
คือมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีฝุ่นมีอะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็มีขี้นกด้วยเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยทำความสะอาดบ่อยนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนกอาจจะเยอะเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยค่ะหญิงมีโอกาสได้มาแล้ว ก็เลยขอความอนุเคราะห์นะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านอิฐค่ะนำสายดับเพลิงนะคะรถดับเพลิงนะคะมาช่วยกันฉีดล้างด้วยกันนะคะก็เดี๋ยว ขอบคุณด้วยแต่ว่าตัวหญิงเองนะคะหญิงเป็นคน request ไปขอความอนุเคราะห์ไปนะคะก็ต้องขึ้นไปช่วยทำด้วยแล้วก็แฟนคลับจ๋ามาช่วยกันทำแล้ว นอกจากทุกคนจะมาร่วมบุญนะคะวันนี้ ยังมาช่วยกันทำความสะอาดวิหารด้วยค่ะ ข้างในนี่มีหลวงพ่อดำที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากและมีการจุดประทัดแก้บนบ่อยมาก นี่แหละ เราได้รับความอนุเคราะห์นะคะ นำสายดับเพลิงมาเลยเพราะว่ามีแรงดันน้ำค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็จะได้สะอาดเลยค่ะทุ่นแรงไปอีกนะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้มีโอกาสคุยกับคุณครูที่นี่คุณครูบอกว่าที่นี่มีฐานชุกชีนะคะ มีอายุตั้งแต่ ช่วงสมัยอยุธยาแน่นอนแหละที่นี่เป็นโบราณสถานอีกที่หนึ่งมาขอได้เลยค่ะความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแน่นอนค่ะตั้งแต่สมัยอยุธยาไม่ต้องพูดถึงเลยนะมาด้วยตัวเองเลยค่ะมาขอพรมา อธิษฐานด้วยตัวเองเลยข้างในไม่ได้ต้องถู ต้องกวาดแล้วก็ถู
โอ้ยรู้ได้ไงเป็นคนรวยครับ
ก็
เอา
ค่ะ นึกไม่ทันค่ะนึกไม่ทัน
เป็นคนรวยน้ำใจ
อ๋อเลยนะสำหรับของกินของฝากนะคะแล้วก็
คุณครูนะคะพอเห็นเรา ทำตรงนี้นะคะก็ให้เด็กๆนักเรียนมาช่วยนะคะหลังจากที่เด็กๆเนี่ยได้ทานอาหารกลางวันกันแล้วเรียบร้อยนะโหเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็ประทับใจมากเลย
ชอบนะคะแล้วก็วันนี้มีโอกาสได้นำมาร้องนะคะก็ต้องขอบคุณพ่อสอนเพชรด้วยที่ทิ้งมรดกเพลง
ออร่าบุญ อันนี้หนูขออนุญาตนะคะ วันนี้เนื่องในพี่ๆแบบว่า มากระทันหันให้
อันนี้เป็นน้ำใจจากคุณหญิงนะ
นะคะก็หนูขออนุญาตนะคะ
คืออย่างนี้เป็นน้ำใจคุณหญิงเขาต้องการบุญนะโอนะพี่ขอบใจหนูด้วยเพราะเราไม่เคยรับแต่วันนี้เขาเป็นศรัทธานะครับครับ
ค่ะ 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 ค่ะอันนี้ก็เป็นศรัทธาเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นน้ำใจจากหนู
ไม่ได้เรียกร้องนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แต่มาเหลือไปล้างวัด พ่ออยู่สาม
เที่ยวนะครับแต่ว่า
สะอาดเอี่ยมอ่องขึ้นเยอะเลยค่ะ
เราอยากให้ศิลปินท่านนี้นะครับได้ร่วมร้องเพลงรำลึกนึกถึง
จริงๆแล้วเนี่ย ที่นี่เขาก็ทำกันเป็นประจำนะคะแต่ว่า
หัวหน้าศรเพชร ศรสุพรรณของเรานะครับช่วงนี้พบกับนักร้องนะครับทายาทของคุณสุพรรณเสนีเสนีรุ่งสว่าง
ช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาก็อาจจะมี ขี้นกเยอะหน่อยเนาะ นะคะวันนี้หญิงก็ มาทำให้นะคะได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ๆเขาค่ะมาช่วยล้างนะคะหูดีขึ้นเยอะเลยนะคะรับบุญด้วยกันนะคะอานิสงส์นี้ค่ะ
ปรบมือให้กับเสเพชร รุ่งสว่าง ท้ายด้วยงานเพลงที่เซเว่นนำมาร้องใหม่ cover ของศรเพชร ศรสุพรรณครับบทเพลงที่มีชื่อว่า นักร้อง อกหัก นักร้องแต่งตัวไม่สุภาพขออภัยด้วย
นี่สำเร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณคุณเอด้วยนะคะผู้จัดการค่ะที่ดูแลประสานทุกอย่างเลยนะคะหญิงเองเนี่ยเป็นเพียงเขาเรียกว่าเป็นสะพานบุญเท่านั้นค่ะนะคะ ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้จะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีทุกคนนะคะช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะ